สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้จะพาพี่น้องมากินแกงขนุนใส่ชะอมนะครับเนาะแกงแบบไทยใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไข่เจียวต้นหอมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็
ปลาทอด
ปลาทอด
ปลาซิวเนาะเขาน่าจะเรียกปลาซิวหรือเปล่า
ใช่ครับ
ปลาที่ตัวเล็กๆทอดกรอบ
กิน ใช่ครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆครับ ก่อนกินแรงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
มากินด้วยกันครับ
อ่ะเฮ้ย
มาหาพี่น้องกินข้าวต้มเหมือนค่ะ กินหมักล่างหุงผักฮาในค่ะว่าเนาะแล้วก็ไข่ไก่คู่ ต้นผักหมี่ในค่ะว่า แล้วก็ปลาร้าเขียวในค่ะเนาะอันนี้น้องมนเฮ็ดก้อยค่ะว่าเนี่ย ข้าวอมนี่ถูกมากนะเนี่ย มัดละห้าบาท
อืม
เขาจะมีเปลี่ยนกันเนาะที่ทางโลกเนาะ เวลาเราไปเจอแบบตอนเขาจะเก็บร้านนี้อะไรอะไรก็ถูกไปหมด <laughs> เหมือนจะเมารถมารถหนึ่งเลยล่ะ วันนั้นไปนะ อะไรอะผักกวางตุ้งเลยนะกำใหญ่มากพี่น้อง แค่กำละห้าบาทเนาะซื้อมาวันนั้นน่ะ ซื้อมาสองกำนี่เท่ากับเมื่อก่อนเคยซื้อประมาณ
ยี่สิบ
ห้า อืมกำ
ถ้าเป็นตลาดแถวนี่ตลาดกิ่งแก้ว
สิบบาทนี่แค่สามต้นนะ
อืม
เพราะว่า เขาขายทั้งวันเนาะ ที่ตลาดจำนะ แต่ที่สามโรงเขาไม่เปลี่ยนกันเนาะ
วันหนึ่งเขาจะเปลี่ยนเป็นหลายรอบเนาะ
น่าจะสามเนาะ
อืมตอนเช้า
สามรอบ
แล้ว
ตอน
ประมาณเก้าโมงสิบโมงแล้วก็ตอนบ่ายสามโมงก็จะเปลี่ยนอีก
ใช่
หมดไม่หมดก็ต้องเก็บแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ถ้ามันถึงเวลา คนที่เขาจะมาเตรียมขายก็เตรียมรออยู่แล้ว
เขามีเวลา นั่นถึงมีแต่ของสดเนาะ
อืม
เพราะว่าเขาขายไม่กี่ชั่วโมงเองครับ ขนุนนี่เปื่อยมากครับ ขนุนนี่ที่บ้านเขาจะเรียกหมักล้างนะครับ หมักล้างหงผักห่าอะไรอย่างเงี้ยครับ คนอีสานเขาเรียกผักห่าเหมือนกันเนาะ
อืมเหมือนกันเลย
ใช่ครับ ครับผม ผักห่าผักห่า ปลาร้านี่ก็ถ้าเป็นคนภาคเหนือ ภาคแม่ฮ่องสอนอะไรเงี้ยเขาจะเรียกปลาฮะ
อันคนคนภาคกลางอะเรียกปลา
คนภาคกลางเขาเรียกปลาละ
<laughs> คนอีสาน
เหมือนกัน
คนไทยใหญ่
คนไทยใหญ่ไม่มีปลาร้าไม่มี มีแต่กะปิ
คนไทยใหญ่เขาเรียกน้ำปลาร้า
<laughs> คนไทยใหญ่ได้มาอยู่เมืองไทยไม่มีเนาะ แต่ที่บ้านไม่มีเมื่อก่อน คนไทยใหญ่กะปิเมืองไทยนี่เขาก็เรียกกะปิเหมือนกันนะ แต่ถ้าเป็นพม่าเขาเรียกงาปี้ ของโปรดคนพม่าเลยงาปี้นะ ตอนเหลียวที่แรงก็กินไม่เป็นงาปี้ งาปีอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ ไปอยู่วัดนี่ไม่มี คนเยอะ ไปบวช แม่ชีอะไรเงี้ย ไปหากินเองไม่ได้ไม่ได้ออกวัดครับ มีอะไรก็ต้องกิน <laughs> บางที ตอนไปบวชเป็นแม่ชีเนี่ย กินผักทองที่มันเขาเรียกว่าสุกแล้วนะที่มันเหลืองๆอ่ะ
อืม
อืมโค่ผักทองเนี่ยลูกผักทองเนี่ยเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะทุกวันทุกวัน เพราะว่าแบบแบบแบบว่า คนเขาจะมาถวาย ผักสดทุกวันก็ไม่ไหวเนาะเพราะว่าคนเยอะ มีสามร้อยกว่า
ถ้าเป็นฟักทองนั่นกับฟักนี่มันไว้ได้นานเนาะ
ใช่
ฟักบัวเนาะ
ไว้ได้เป็นเดือนเนาะ
เป็นปี
ก็ไม่เน่า ใช่ครับ เวลาเขาเอามาถวายทีนึงก็เป็น รถเป็นรถเลยครับ กินได้เป็นเดือนบางที อือหือ
อืมพอละไม่เอา
อืม แบบมันเป็นแบบนี้ทุกทีเนาะแบบมันครึ้มๆฝนก็ไม่ตกแดดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันร้อนยังไงไม่รู้
ร้อนอบอ้าว
มันอบอ้าวใช่ นี่น้องเมินเขาทำเอง เขาก็ชอบกินมากครับ บางที่ก็ซื้อมาเป็นแบบกระปุกเนาะที่ร้านไทยใหญ่ครับ
จะมีปลาซิวทอดกรอบแล้วก็
กุ้ง แล้วก็ถั่วเน่า
มีหลายรสชาติเนาะ
ใช่ครับ
ใส่พริกป่นใส่เกลือใส่ผงชูรส
ใช่ บางอันก็เขาจะใส่ถั่วลิสงด้วยเนาะ
มีหอมเจียวมีกระเทียมเจียวกรอบๆอร่อยดีนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมาก
เหนียวมาก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ